สงสัยต้องเอาเรื่องนี้อีกสักหน่อยไหมเนี่ยมี เขาเล่าเป็นนิทานนะเราว่าดีเหมือนกันโยมลองฟังดูนะ อ่าอันนี้สงจากการฟังธรรมเนี่ย มี ครั้งหนึ่งเนี่ย นะมีแม่กับลูกคุยกัน นะไอ้ลูกชายก็ คาดคั้นนะลองเชิงถามแม่นะแม่เขาเป็นนักปฏิบัติธรรมชอบฟังธรรมอยู่เรื่อยเลย ไอ้ลูกชายตัวน้อยก็บอกว่าแม่ครับ พักหลังนี่แม่ไม่เห็นขึ้นไป ฟังธรรมไปศึกษาธรรมในห้องพระเลย นะแม่ก็ตอบอย่างหนักแน่นว่าไปไปแน่นอนลูกนะลูกก็ถามว่าแล้วเนื้อหาที่พระอาจารย์ท่านบรรยายล่ะเป็นยังไงลูกลูกลองภูมิแม่ดูซิว่าแม่จะฟังธรรมรู้เรื่องหรือเปล่า เนื้อหาที่พระอาจารย์ท่านบรรยายสงสัยไปนั่งฟัง เทปหรือฟังอะไรก็แล้วแต่ฟังแฟลชไดรฟ์อะไรอยู่เนี่ยนะ แล้วเนื้อหาเป็นยังไง นะ คนเป็นแม่ครุ่นคิดอยู่ครู่ใหญ่ <laughs> โดนไอ้ลูกชายตัวน้อยถามนะคิดอยู่เอ๊ะ นะ ยังคิดไม่ออกเลยว่าเอ๊ะแท้จริงแล้วเนี่ยอาจารย์ได้บรรยายเรื่องอะไรแต่ก็พูดบอกว่า ปุบปับแม่คิดไม่ออกหรอก นะ จะมาถามและให้แม่ตอบตอนนี้แม่ก็คิดไม่ทันหรอก แม่ก็กลัวเสียเชิงเหมือนกัน นะเอ๊ะจะมาให้ปุบปับให้ให้ให้ตอบได้ไง แต่ก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันมีประโยชน์นะสำหรับแม่นะแม่ก็บอกลูกกันนะ ลูกชายก็ได้แต่หัวเราะ แล้วก็บอกแล้วก็บอกล้อล้อแม่บอกว่า นะอ่า เนื้อหาก็ลืมไปหมดแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะแม่นะ ว่าแม่ซะอย่างนั้นเลยนะ แม่เมื่อได้ยินลูกชายบอกเช่นนี้ก็เลยบอกแม่ก็เลยหยิบตะกร้านะตะกร้าสานใบเก่าๆใบหนึ่งอะ อ่าแล้วก็บอกกับลูกว่านี่ช่วยแม่ทำอะไรสักเรื่องได้ไหม นะ ไอ้ลูกก็งงว่าเอ๊ะทำไมแม่เอาตะกร้าที่สาน ที่มันมีรูเต็มไปหมดเลยนะ แม่ก็บอกว่าเออนี่แกเอาช่วยเอาไอ้ตะกร้าใบเนี้ย นะไปที่ก๊อกน้ำแล้วก็ลองน้ำให้มันเต็มให้แม่ที <laughs> เออเอาตะกร้ารั่วๆเนี่ยไปลองที่ก๊อกน้ำนะช่วยไปลองที่ก๊อกน้ำให้แม่ที นะ ลูกชายหัวล่อดังลั่นเลย นะแล้วบอกกับแม่ว่าแม่ผมไม่ได้โง่ขนาดนั้นนะแม่ ตะกร้าสานแบบนี้มันจะไปลองน้ำได้หรือ <laughs> ย้อนแม่เลยนะ แม่ก็เลยฉวยโอกาสอธิบาย สั่งสอนลูกเลยบอกว่า แกพูดถูกแล้ว มันใช้รองน้ำไม่ได้นะแต่ว่าหลังจากที่น้ำไหลผ่านตะกร้าแล้วเนี่ย น้ำก็สามารถที่จะล้างไอ้คราบสกปรกของตะกร้าเนี่ยออก ใช่ไหม นะ
อืม
ถึงตอนนี้ลูกชายก็เลยสามารถเข้าใจว่าเออ นะ ความหมายของแม่เนี่ยบางทีบางครั้งเนี่ยพวกที่ที่นั่งฟังธรรมแล้วเนี่ยแต่จำเนื้อหาสาระธรรมไม่ได้เลยนะแต่ขณะที่ฟังเนี่ย นะมันตั้งจิตตั้งใจฟังอยู่เนี่ยความจริงสภาวะของเราเนี่ยได้รับการชำระล้างไปแล้วก็มี เห็นไหมเอ่อเรื่องนี้ สะท้อนให้เห็นว่าบางทีมันจำอะไรไม่ได้เลยนะฟังธรรมจบไปแล้วเนี่ยบอกโอ้โหเทศดีจังเลยถามว่าเทศเรื่องอะไรไม่รู้นะ ไม่รู้จำไม่ได้แต่มันมันพร้อมกันแล้วมันก็ได้ชำระล้าง
คือ คือคล้ายๆเหมือนจะทำให้ปัญญามันเกิดละเอียดขึ้นใช่ไหมครับ
เออ ใช่
ไม่ใช่ว่ารู้ว่าปัญญาคือว่าเออตะกร้ามันรู้เนี่ยมันล้างมันใส่น้ำไม่ได้อันนี้ปัญญาง่ายๆแต่ว่าน้ำช้าลงไปเนี่ยมันล้างได้อีกอันนี้ปัญญามันระดับก๊อกที่สองอีกมันเป็นปัญญาที่ลึก
อืม อ่า อ่า อ่าอย่างน้อยมันก็ถึงจะจำอะไรไม่ได้นะแต่มันก็ชำระล้างไอ้กิเลสอะไรเราไปได้บ้างแล้วล่ะ
ได้
เข้าใจไหม
ปัญญาความความคมคิดมันก็จะลึก
อ่า เออ <laughs> อาตมาคิดว่าแม่คนนี้ก็ฉลาดเหมือนกันนะทันลูก
ฉลาดของภาพ
นะ เออทันลูกก็เลย
ครับ
<laughs> ก็เลยเออแต่บอกว่าเรื่องเรื่องเหล่านี้อืม
เข้าใจครับเข้าใจนี่ นิทานเรื่องนี้ดีครับท่านนิทานเรื่องนี้เดี๋ยวต้องเอาไปเล่าให้คนอื่นฟัง
เออเพราะนั้นเราอย่าไปคิด อย่าไปคิดน้อยใจว่าเอ๊ะทำไมเราฟังธรรมแล้วเราไม่รู้เรื่องเราตอบไม่ถูกไม่รู้ว่าเรื่องอะไรแต่ฟังธรรมแล้วมันรู้แต่ว่ามันดีอ่ะ นะรู้ว่ากิเลสเพราะเพราะบางคนคนไม่ช่างพูดอ่ะนะคนที่ยังไม่ค่อยช่างพูดเนี่ยบางทีก็พูดไม่ถูกอ่ะพอฟังธรรมแล้วมันเออมันได้อะไรมันดียังไง นะฟังธรรมเรื่องอะไร นะอาตมาก็ยังเป็นอยู่หลายครั้งเออ
โอ้นิทานนี้ดี
อันนี้เล่าให้ฟังประกอบนะ
นิทานดีครับ
ก็บอกเอาถ้าพูดเรื่องนี้แล้วมันใช่ไม่ใช่เรื่องตื้นๆนะมันเรื่องลึกเรื่องเรื่อง ไม่ธรรมดา
คือคืออยากจะถามท่านนะคะคือ
อืม
เวลาฟังธรรมเนี่ยค่ะฟังธรรมก็
อืม
ก็เข้าใจนะคะที่ที่ท่านท่านเทศน์อะค่ะมานั่งเทศน์ให้ฟัง
อือฮึ
เอ่อแต่พอเข้าใจแล้วก็พยักหน้ารับโอ้โอ้ใช่ใช่โอ้เข้าใจนะคะแต่พอที่เราฟังแล้วอะไรแล้วเนี่ยเราจะเอามาพูดหรือมาประติดประต่อเรียบเรียงคำพูด
อืม
ไม่ได้แล้วมันบางครั้งมันก็เอ้าลืมไปแล้วอะไรเงี้ย
อืม เออ เออ
ช่วงที่ระยะฟังก็คือเข้าใจใน
อืมอืมอืม
ช่วงระยะที่ฟังอะพอหลุดออกมาแล้วเอ้าลืมแล้วอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยจะจะทำยังไงคะ
อ่า โอ้ยนี่เป็นกันเยอะเป็นธรรมดาเป็นธรรมดาโยมไม่ต้องไปวิตกเลย นะ เป็นอย่างนั้นกันเยอะแยะเพราะว่าโอ้ย อาตมาเองก็เหมือนกันฟังพ่อท่านเทศเนี่ยโอ้ดีดี นะแต่จะให้เทศอย่างพ่อท่านเนี่ยอาตมาก็ยังทำไม่ได้เหมือนกัน นะเพราะภูมิมันคนละระดับ ระดับมันยังไม่ได้เราก็อย่าเพิ่งไปน้อยใจกันนะเราก็เทศตามที่เราที่เราเทศได้เราก็พูดไปตามที่เราพูดได้ นะก็ดูหมู่คนเออคนนี้พอรับได้แล้วก็คุยกับเขาบ้างในหมู่เพื่อน สมาชิกที่สนใจธรรมะด้วยกันสนทนาธรรมกันไปโน่นนี่เท่าที่เรารู้อ่ะ นะ ไม่เป็นไรหรอกมันจะไปรู้ตามเป๊ะๆเลยมันเป็นไปไม่ได้หรอกโยม นะเพราะฉะนั้นต้องเออต้องเข้าใจอันนี้แล้วอย่าไปน้อยใจเสียใจเอ๊ะทำไมเรายังจำไม่ได้ทำไมเราพูดไม่ได้ทั้งที่เราฟังเราก็รู้เรื่องแล้วฟังมาก็ดีมันไม่ใช่ไม่ใช่ว่าฟังแล้วรู้เรื่องแล้วจะพูดได้อย่างที่รู้ไม่ใช่ อ่าอาตมาเองยังไม่ได้เลยจะให้พูดอย่างให้ได้อย่างพ่อท่านอย่างอาตมายังทำไม่ได้เลย โยมเข้าใจไหม เออ
ค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
เออ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เพราะนั้นบางทีฟังพ่อท่านไม่รู้เนี่ยมาฟังลูกท่านเอาก่อน <laughs> ลูกท่านอาจจะฟังแล้วยังพอจะเออได้เข้าใจได้อะไรได้ง่ายขึ้นกว่า เนาะถ้าไม่รังเกียจกันว่าเออ สู้ฟังพ่อท่านไม่ได้ลึกซึ้งกว่าสูงกว่า อ่าถ้าไม่คิดอย่างนั้นก็ไม่เป็นไร ไม่มีก็แค่นี้พอนะ
สงสัยไม่มีไม่มี
อ่า พอดีเพราะเดี๋ยวมาต้องรีบไป
เจ้าค่ะ เพราะท่านต้องมีติดภารกิจ
ร่วมพิธี อ่า
เจ้าค่ะ ค่ะ
ก็ขออำลาพวกเรา
ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านสมณะเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ
อ่า อ่า
ครับขอบคุณครับ
อ่าสาธุสาธุ
ขอกราบนมัสการเจ้าค่ะ
อ่าไว้โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่
ขอเจริญธรรมญาติธรรมทุกท่านค่ะ
อ่าเจริญธรรม นะพี่น้องชาวโลกุตระนะเรียนโลกุตระทุกๆคนนะ ไหนๆก็ชื่อเรียนโลกุตระแล้วเนี่ยวันนี้ต้องพูดเรื่องนี้ให้เต็มที่เลย นะ ว่ายังไงถึงเรียกว่าเราเข้าเขตของเป็นชาวโลกุตระแล้วเนี่ยเอาอะไรเป็นเครื่องวัด นะอะไรเป็นเครื่องกำหนด เราจะจะปฏิบัติยังไงเราอ่านตัวเองได้ไหม นะว่าเรามีสภาวะสู่ความเป็นโลกุตระหรือยัง นะคือ คนเราเกิดมาเนี่ยนะเกิดมานี่ก็มีอยู่สองฝั่งนะ นะฝั่งโลกียะ กับโลกุตระ นะ โลกียะนี่ก็คือพวกปุถุชนกิเลสหนาตัณหาหยาบอยู่เนี่ย นะกับดีขึ้นมาหน่อยก็เป็นกัลยาณชน นะกัลยาณชนนี่คืออ่ะไม่ทำชั่วทำเลวไม่ผิดศีลผิดอะไรมากหรอก แต่ยังไม่ได้เป็น อ่า อ่า ชาวโลกุตระเหนือโลกขึ้นมา ที่ยังไม่เป็นยังไม่ยังไม่ได้อยู่ในฝั่งของโลกุตระก็เพราะว่ายังไม่รู้กิเลสเนี่ยเครื่องวัดมันอยู่ตรงเนี้ย อาตมายังคิดอยู่เลยนะตอนแรกก็ยังไม่ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ ทำไมคนเขาก็เสียสละแล้วก็ก็เป็นคนดีมีชื่อเสียงเป็นที่นับหน้าถือตาเอ๊ะทำไมไม่เป็นพระอริยะ นะ อย่างกับแม่ชีเทเรซ่าอย่างเงี้ยนะ หลายๆคน อ๋อพ่อท่านบอกว่าเพราะมันเพราะยังไม่รู้กิเลสไม่รู้เท่าทันกิเลส ก็เลยยังจัดอยู่เป็นชาวโลกุตระไม่ได้ เหมือนฤาษีอะไรต่างๆสมัยพุทธกาลใช่ไหม พระพุทธเจ้าท่านยังบอกเลยว่านะ ถ้ายังไม่มีสมาธิฐิ นะ แล้วก็ยังไม่รู้กิเลสเนี่ยต่อให้บำเพ็ญเพียรมีอัตตกิลมถานุโยคขนาดไหน ก็ไม่มีโอกาสได้เป็นอริยะบุคคลได้ ความเป็นอริยบุคคลเนี่ยมีอยู่ในเฉพาะในพุทธศาสนา นะต้องดำเนินตามโพชฌงค์เจ็ดมรรคแปด นะพระพุทธเจ้าเกิดเนี่ยถึงได้มีโพชฌงค์เกิดมีมรรคแปดเกิดขึ้นมา ศาสนาอื่นลัทธิอื่นไม่มี นะท่าน ประกาศอย่างอาถรรพ์อย่างนั้นเลยนะ นี่ ชีวิตที่เข้าสู่โลกุตระมันเป็นยังไงมันดียังไง นะ มีอาตมาจดบันทึกไว้นะ ชีวิตของคนที่ไม่เข้าถึงโลกุตระเนี่ยก็คือชีวิตที่เปรียบเสมือนสวะ เข้าใจคำว่าสวะไหม เศษสวะ ไร้ค่า นะของเลอะเทอะลกลกเปล่าๆพวกสวะสวะในวัฏสงสาร นะที่ลอยไปตามน้ำ นะติดแก่งหินกิ่งไม้หรือไม่ก็ลงไปสู่มหาสมุทร ไปเป็นอาหารของปูปลาเต่าอะไร แค่นั้นเอง ไร้สาระ นี่คือชีวิตที่ยังไม่เข้าถึงโลกุตระเหมือนสวะ ชีวิตเราเหมือนเศษสวะไร้ค่านะ เอาไปทำปุ๋ยได้ยังมีประโยชน์กว่านะ แล้วก็มีเป็น พุทธพจน์พุทธภาษิตหรือว่าพุทธวจนะ เนี่ยพูดถึงความเป็น โสดาบันเนี่ย นะพระพุทธเจ้าท่านบอกว่ายิ่งกว่าเอกราชทั่วทั้งแผ่นดิน ยิ่งกว่าขึ้นสวรรคาลัย ยิ่งกว่าอธิปไตยในโลกทั้งปวงคือพระโสดาบันโอ้โหยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยนะ ยิ่งกว่าขึ้นสวรรคาลัยยิ่งกว่าได้เอกราชทั่วทั้งแผ่นดิน นะ เนี่ยมานึกๆดูแล้วโอ้โหมีความสำคัญมากจริงๆแล้วเนี่ยนะพ่อท่านเคยเทศนะอาตมาเคยจำได้ โสดาบันเนี่ย นะ กว่าจะได้เป็นพระโสดาบันนี่ยากหน่อย นะ นะ ทีนี้พอได้โสดาบันแล้วเนี่ยคุณจะได้บทเรียนได้ข้อได้อะไรต่ออะไรตัวอย่างจะก้าวไปสู่ความอริยบุคคลจะเป็นสกิทาอนาคาเนี่ย จะเร็ว นะ จะเร็วแล้วก็จะง่ายขึ้น นะ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะกิเลสที่มันละเอียดขึ้นมันอาจจะยากก็ได้ นะ บางทีโอ้มันเจอรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเรื่องของกามเรื่องของมานะอัตตานี่โอ้โห ยากชีวิตทั้งชีวิตเราอาจจะยังไม่พ้นแต่เอาละอย่างน้อยให้ได้โสดาบันให้ได้ก่อนให้พ้นจากอันนรกก่อน นะอย่างน้อยคุณก็จะสบายใช่ไหม ถ้าพลาดจากโสดาบันปฏิมรรคหรือปฏิผลเนี่ยนะเอามรรคก่อน ถ้าท่านพลาดจากโสดาบันปฏิมรรค คือความแน่นอนแห่งสัจธรรมในศาสนานี้ นะถ้าพลาดไปนะถ้าคุณไม่ได้เป็นโสดาบันนะ คุณจะต้องเดือดเนื้อร้อนใจภายหลังสิ้นกาลนาน คุณจะตกนรกหมกไหมไปอยู่ในนรกสิ้นกาลนาน ใช่ไหม พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า คนที่ได้เป็นโสดาบันบุคคล เป็นคนที่โชคดีกว่าได้เป็นจักรพรรดิเสียอีก เหตุผลก็คือ พระมหาจักรพรรดิเนี่ย มีสมบัติมากมาย แต่ใช้ได้เพียงแค่ชาตินี้เท่านั้น เวลาตายลงวันไหน จักรพรรดิจะจนลงทันทีเพราะกินบุญเก่า นะเอาแต่กินบุญเก่าแล้วไม่สร้างบารมีใหม่ นะอย่างพวก พวกจักรพรรดิที่เอาแต่เสพสุข นะกินบุญเก่า นะสร้างแต่หนี้ใหม่ เหมือนสมัยฮ่องเต้ในจีนใช่ไหม เอาแต่บริโภคทั้งสุรานารีนะ นะเป็นจักรพรรดิร่ำรวยอยู่ชาติเดียวตายเมื่อไหร่ตกนรกหรือไม่ก็เป็นคนยากจนแค่นั้นเอง เนี่ยแต่ละคำแต่ละนั่นเนี่ยนะอาตมานึกโอ้มันพระเจ้านี่ท่าน ละเอียดนะ ลึกนะ ลึกซึ้ง ในการในการนั้นอริยอริยสาวก เมื่อหวังอยู่ก็พยากรณ์ตนเองว่า นะเราเป็นผู้นรกสิ้นแล้ว นะนรกสิ้นแล้ว มีกำเนิดสัตว์เดรัจฉานสิ้นแล้วมีเปรตวิสัยสิ้นแล้ว มีอบายทุกขติวินิบาตสิ้นแล้ว เราเป็นผู้เข้าถึงกระแสแห่งนิพพาน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงต่อนิพพานมีการตรัสรู้อยู่เบื้องหน้าใช่ไหม เข้าเข้าสู่แค่เขตเดียวนะความไปสู่ โสดาบันเนี่ยนะโลกุตระขั้นแรกเนี่ย มันคือว่าผู้เที่ยงละ โอ้โหการก้าวเข้ามา ขั้นแรกเนี่ยมัน สุดยอดของความโชคดีของมนุษย์เลยนะ นะ มันจะไม่ตกนรกอีกละหมด พ้นพ้นกันทีเพราะตกนรกกันมา หมกไหมกันมานานนะ นะหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นหลายแสนหลายล้านชาติหมดแล้ว นะ เพราะฉะนั้น นะเอามาเริ่มต้นตรงนี้ก่อน คือการจำแนกภพภูมิของสัตว์โลกเนี่ยมารวบรวมไว้นะ คือมันจะมี นะภพภูมิของสัตว์โลกอ่ะที่เกิดมาอยู่เป็นสัตว์โลกอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสัตว์คน พืชเราไม่นับนะเพราะไม่มีจิตวิญญาณไม่มีการรับรู้อะไร รับรู้แต่ว่าไม่มี ความรู้สึกอะไร นะเราเอาแค่สัตว์กับคนเนี่ย นะ ก็มี ต่ำสุดเลยคือพวกอบายอบายภูมิสี่ นะอบายภูมิสี่ใช่ไหม ก็มี นรกเปรต อสุรกาย เนี่ยจำง่ายๆนรกคือพวกเล่าร้อนนิรยภูมิอ่ะ เล่าร้อนกระวนกระวายใครยังเล่าร้อนกระวนกระวายหงุดหงิดงุ่นง่านอะไรอยู่ อยู่นิ่งไม่ค่อยได้เดี๋ยวก็ต้องหาเรื่องอะไรไปโน่นไปนี่อะไรต่ออะไร นะ สร้างกรรมสร้างเวรไปในพวกนิรยภูมิพวกพวกนรก ร้อนกระวนกระวาย นะ เอามานึกถึงสมัยอาตมาฆราวาสก็มีเหมือนกันนะบางครั้งเนี่ยโอ้มันกระวนกระวายมันรู้สึกหงุดหงิด หาเรื่องเที่ยวเรื่องไปสนุกสนานโน่นนี่อะไรเพราะมันควบคุมอารมณ์ไม่เป็น นะควบคุมอารมณ์ไม่เป็นจับจิตจับใจตัวเองก็ไม่เป็นแก้ไขอะไรไม่เป็นเลย หาอะไรมาบันเทิงหาอะไรมา คนมันถึงแสวงหาแต่ความบันเทิงเพราะมันมันร้อนรุ่มในใจ นะมันร้อนรุ่มเร่าร้อนกระวนกระวาย จิตของมนุษย์ ที่มันยังต่ำอยู่มันจะเป็นอย่างนั้นนะสังเกตไหม คนมันไม่อยู่นิ่งอยู่ไม่ไม่สุขหรอกเพราะมันไม่สุข <laughs> มันว่างไม่เป็น มันจะต้องกระวนกระวายไปหาเรื่องเพราะฉะนั้นสังขารเยอะคนเนี่ย นะมีบาร์มีคลับมีอะไรต่ออะไรไปสถานที่ บันเทิงเยอะแยะหากินกับคนที่กิเลสมันเยอะ นะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราให้พ้นมันเราเราตรวจได้ดิคนเราอะเนาะ ว่าเรามีไหมไอ้ไอ้ความเป็นอย่างเงี้ย ยังเล่าร้อนกระวนกระวายยังต้องหาอะไรที่บันเทิงมา บำเรอตัวเองอยู่ ถ้าเราพ้นจากสิ่งเหล่านี้แล้วแสดงว่าเรา ข้ามเขตของโลกียะเข้าสู่โลกุตระได้ละเนี่ยสังเกตง่ายๆนะ สภาพของติรัจฉานล่ะ นะ คือสัตว์เดรัจฉานพวกนี้คือพวก อาการของคนที่มืดมัวโง่เขลา นะสัตว์ที่มันมืดมัวมันมืดบอดโง่เขลา มันไม่รู้ตัวมันหรอกว่ามันทำอะไร ไม่รู้จักอายไม่รู้จักมันเลย นะ สัตว์เนี่ยจะเป็นอย่างนั้นนะ แต่บางทีสัตว์เนี่ยนะมันมีอะไรที่สอนคนเหมือนกันนะ อาตมาเพิ่งได้เพิ่งจดใส่สมุดไว้เนี่ย สัตว์นี่แปลกนะ เราคิดว่ามันโง่เขลามันมืดบอดก็จริงอะนะลงในแง่ดีของมันเขาบอกสัตว์เนี่ย นะสัตว์นี่ไม่ป่วยง่ายอ่ะ สังเกตไหม สัตว์ไม่ต้องไม่ไม่มีโรงสัตว์มันไม่ต้องไปหาโรงพยาบาลของมันหรอก มีแต่คนไปหา พาไปหาสัตว์แพทย์นะถ้าเลี้ยงหมาที่เราชอบเราหวงก็ต้องไปหาหมอ แต่โดยธรรมชาติของมันมันไม่ต้องไปมันไม่ค่อยป่วยไข้อะไรง่ายเพราะอะไรรู้ไหม สัตว์ไม่ค่อยป่วยไข้เพราะสัตว์มันไม่ค่อยกินปรุงแต่งเหมือนคน <laughs> แต่ว่าเออน่าคิดเหมือนกันนะ หนึ่งสัตว์ไม่ค่อยกินปรุงแต่งเหมือนคน สอง สัตว์มันไม่ค่อยกินจุบกินจิบ นะมันกินทีเดียวอิ่มแล้วมันก็นอน นะมันก็ไม่กินบ่อยกินอะไรหรอกเหมือนอย่างงูอ่ะนะกินเข้าไป ท้องป่องแล้วมันก็ไม่ไปกินอีกแล้วเสือพอมันกินอิ่มแล้วมันก็นอนมันก็ไม่ไป หาเหยื่อมากินกระจุกกระจิก นะเหมือนคนไม่รู้จักอิ่มรู้จักหยุดนะนะกินเรื่อยปากไม่ว่างเลยอย่างเงี้ย นะอันนี้จะป่วยง่าย นะเอออันนี้เป็นเรื่องน่าคิดนะนี้ฝากไว้ว่าเออส่วนนี้แต่สัตว์เดรัจฉานยังเป็นพวกมืด นะมืดมัวโง่เขลา นะเพราะเพราะเพราะเอ่อท่านอาจารย์พุทธทาสท่านบอกว่า คนกับสัตว์ต่างกันตรงที่ว่าถ้าเอาธรรมะออกซะแล้วเนี่ยคนกับสัตว์ก็เสมอกัน นะเพราะสัตว์ไม่มีความคิดไม่มีความนั่นอะไรของมัน ส่วน ภูมิที่สาม นะ ของอบายภูมิคือเปรต คุณสมบัติของเปรตคือความหิวกระหาย หิวกระหายไร้ซึ่งความสุข อยากไปหมด นะ รวยแล้วมันก็ยังอยากอยู่เลยนะ ไม่ค่อยรู้จักพอ ความรู้จักพอของคนที่มัน ลักษณะของเปรตเนี่ยมันไม่มีสิ้นสุดจริงๆนะ ส่วนอสุรกายคือความไม่กล้า หวาดหวั่น ไร้ซึ่งความรื่นเริง ไม่กล้าทำความดีอย่าคิดว่า อสุรกายพวกยักษ์นี่จะกล้าเลยนะมันไม่กล้าอะอะแปลว่าไม่อะ สุระนี่ก็แปลว่ากล้าใช่ไหม อสุรกาย นี่คืออบายภูมิสี่ เราพ้นหรือยัง นะ สำรวจตัวเองมันไม่ยากหรอกการตรวจอริยบุคคลขั้นแรกเนี่ย นะพ้นอบายภูมิสี่ นะ ทีนี้ มนุษยภูมิสามอ่ะ มนุษยภูมิสามก็ เริ่มแต่ปุถุชน คุณโชคดีนะขนาดปุถุชนยังได้มาเกิดเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์ปุถุชนนี่ก็ถือว่า บำเพ็ญมาพอสมควรแล้วล่ะเข็ด มาจากการเป็นสัตว์นะ นะเป็นวัวเป็นควายไม่สร้างเวรกรรม วัวควายนี่มัน มันใช้หนี้กรรมเท่านั้นนะเกิดมาแค่ใช้หนี้กรรมของมัน เพราะมันโกงเขามากเอาเปรียบเขามากมันจะเป็นวัวเป็นควายใช้หนี้ แต่ถ้าเป็นพวกสัตว์กินเนื้อเนี่ยนะพวกนี้สร้างเวรต่อไม่ได้เกิดได้ผุด มาเป็นมนุษย์เลย นะแต่วัวควายนี่มีโอกาสเป็นมนุษย์ได้ง่าย นะเพราะมันถ้าสร้างมันมัน ไปใช้วิบากหมดแล้วมันก็มาเป็นมนุษย์พอเป็นมนุษย์อีกถ้าไม่มีปัญญา ไม่รักษาศีลรักษาธรรมไม่ทำตัวให้ไป สู่โลกุตระนะคุณมีมีโอกาสเวียนไปเป็นสัตว์เดรัจฉานได้อีก เนี่ยมันตัดรอบกันตรงเนี้ย นะเพราะฉะนั้นถึงพยายามให้สู่ความ เป็นมนุษย์โลกุตระไว้ จะได้ไม่ไปเวียนกลับไปเป็นเดรัจฉานอีก ทำไมถึงไม่เวียนกลับเพราะมันรู้ซะแล้วนี่ว่าอ๋อ เนี่ยกิเลสมันพาให้เราเนี่ยไปเกิดในทางต่ำทางชั่ว นี่ถ้าหมดกิเลสแล้วคุณก็มุ่งไปสู่ความหลุดความพ้นความเป็น นิพพานความเป็นพระอรหันต์ทางเดียวเลยเรียกว่าเข้ากระแสละมันก็ไปทางนี้ละมันไม่กลับไปทาง ไอ้ต่ำอีกแล้วใช่ไหมมันปลอดภัยคือข้ามให้ได้ เป็นความเป็นโสดาบันก่อนแล้วคุณจะปลอดภัย ในชีวิตในวัฏสงสารของคุณเองเลย อันนั้นบอกโอ้โห ใครได้มาพบ สัตบุรุษพบพ่อท่านแล้วพาให้ชีวิตเรา ข้ามไอ้ วัฏสงสาร เหล่านี้มาได้นะ ไม่ไปเกิดเป็นสัตว์นรกเดรัจฉานอสุรกายอะไรพวกนี้นะโอ้มันบุญหัวเลยนะ คิดดูสิคนมันยังมัวเมาอยู่ในโลกนี้เท่าไหร่ เท่าไหร่ นับไม่ได้เลยนะตาเป็นกอบเลย แล้วต้องใช้หนี้เวรหนี้กรรมเดี๋ยวก็เกิดสงครามเดี๋ยวก็เกิดโรคระบาดล้มหายตายจาก โอ้เยอะแยะมากมาย นะเรามามีชีวิตที่อยู่สุขสบาย ชีวิตหนอพออยู่พอกิน เนี่ยอยู่ทุกวันเนี่ยอาตมาถึงบอกมา มันไม่รู้จะโชคดียังไงละนะมันขวนขวายเถอะเข้ามาขนาดนี้แล้วเนี่ยถ้าจะมาโดยประมาณนะโดยประมาณโดยประเมินเอาอะ คนที่มาฟังธรรมอยู่ได้นะ เนี่ยมาฟังธรรมเนี่ยกลุ่มเรานี่แหละกลุ่มโลกุตระหรือกลุ่มอุโบสถศีลอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มาฟังอยู่ได้ขนาดนี้เนี่ย อาตมาว่าก็ไม่ธรรมดาแล้ว นะ จะตัดเขตให้ว่าเป็นโลกุตระเนี่ยอาตมาว่า ให้ได้เลย นะเพราะจิตใจถ้ามันยังร้อนรุ่มอยู่มันไม่มาใจเย็นฟังธรรมะอยู่อย่างนี้หรอก นะฟังธรรมะที่ทวนกระแสไม่ว่าจะฟังองค์ไหนก็แล้วแต่ นะเพราะโอ้มันต้องใจมันต้องโน้มน้อมมาทางนี้ละมันถึงตั้งใจฟัง แต่ถ้าเห็นว่าคนที่ใจมันไม่ถึงมาฟังงี้แล้วเดี๋ยวเบื่อ ฟังอะไรก็ไม่รู้เรื่อง นะฟังซ้ำๆซากๆอะไรอย่างนั้นอย่างนี้มันก็จะไปอย่างนั้นแหละ เกิดมาเป็นคนมันก็มีอย่างนี้แหละ นะ เพราะฉะนั้นก็เราสามารถเช็คได้เนี่ยวัดได้นะไม่ยากไม่เย็นอะไรนะ มันจะ มันจะให้ใครมาบอกเรามันเหมือนเรารู้ด้วยด้วยตัวเราเองอะนะ อาตมาก็ไม่ไม่จำเป็นเลยอาตมาจะเป็นอริยะชั้นไหนยังไง อาตมาโดยส่วนตัวอาตมาเองอาตมาไม่สงสัยอะใครจะบอกยังไงก็มันอยู่ที่ตัวเรา นะมันมั่นใจยังไงมันมันเห็นเออมันชัดเจนถ้าหลงก็หลงเฉพาะของเรา มันก็ไม่หลงง่ายๆหรอกมันมีเครื่องวัดเครื่องทดสอบเครื่องตรวจ อะไรอย่างถ้ามันมีสมาธิฐิแล้วมันไม่เป็นไรนะ เพราะฉะนั้น อบายภูมิสี่นี่บอกมาละเอียดแล้วนะทีนี้มนุษยภูมิก็มีปุถุชน กัลยาณชน อริยบุคคล นะ ปุถุชนก็มีสองเนี่ยทั้งปุถุชนกับกัลยาณชน ปุถุชนคือพวกกิเลสหนาตัณหาหยาบพวกไม่มีจิตสำนึก นะ ส่วนกัลยาณชนคือเริ่มมีจิตสำนึกละ แต่ไม่รู้กิเลสมันถึงยังไม่เข้าข่ายโลกุตระ นะ ส่วนอริยบุคคลนี่อยู่ในเขตโลกุตระละ มีทางเดียวละ ไปทางเดียวละไม่บรรลุหลุดพ้นก็ นะก็วนเวียนอยู่ในอริยบุคคลนี่แหละจะไม่ต่ำไปกว่าเส้น แบ่งเขตระหว่างโลกียะกับโลกุตระอีกแล้ว